สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ค่ะ ปีการศึกษา 2567
วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องห้องเรียนสะอาดดี เพราะมีความรับผิดชอบ
ที่มาและความสำคัญนะคะ จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2พบว่านักเรียนไม่รักษาความสะอาดในห้องเรียน เนื่องจากการไม่มีความรับผิดชอบ จึงนำมาสู่โครงงานคุณธรรม เรื่องห้องเรียนสะอาดดี เพราะมีความรับผิดชอบค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 2. เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลาทิ้งขยะให้ถูกที่ ขอบเขตของโครงงานนะคะ ระยะเวลาในการดำเนินงานคือภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 แหล่งค้นคว้าข้อมูล คือครูที่ปรึกษา หนังสือห้องสมุด และอินเทอร์เน็ตค่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ได้แก่ 1. ด้านปริมาณ นักเรียนม 3/2 จำนวน 38 คน และครู 2 คน ร่วมมือกันจัดหน้าที่รับผิดชอบห้องเรียน 137 ของอาคาร 1 ให้สะอาดเรียบร้อย 2. ด้านคุณภาพ สภาพแวดล้อมของห้องเรียน 137 มีบรรยากาศที่ดี ส่งเสริมให้การเรียนการสอนดีขึ้น นักเรียนสุขภาพกายดี จิตใจร่าเริงแจ่มใสค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้นะคะคือ อิทธิบาท 4 ได้แก่ 1. ฉันทะ ความพอใจ คือความต้องการที่กระทำใฝ่ใจรักจะทำสิ่งนั้น เสมอและปรารถนาให้ได้ผลดียิ่งขึ้น 2. วิริยะ ความเพียร ขยันหมั่นประกอบสิ่งนั้นด้วยความพยายาม เข้มแข็ง อดทน เอาธุระ ไม่ท้อถอย จิตตะ ความคิด ตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ และทำสิ่งนั้นด้วยความคิด ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป วิมังสา ไตร่ตรองหรือทดลอง หมั่นใช้ปัญญา พิจารณาใคร่ครวญ ตรวจหาเหตุผล และตรวจสอบข้อหยิ่งหย่อนในสิ่งที่ทำนั้น มีการวางแผนวัดผล คิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุง
ความเชื่อมโยงสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ความรับผิดชอบค่ะ พฤติกรรมเชิงบวก 1. นักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี 2. นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง และมีความรับผิดชอบในการทำเวรประจำของตนเองค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนรู้จักคำว่าเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 2. นักเรียนมีความรับผิดชอบในตนเองมากขึ้น 3. นักเรียนมีความสามัคคี และ 4. นักเรียนทุกคนรักษาความสะอาด สามารถมองเห็นคุณค่าในตนเองได้ค่ะ
สรุปผลจากการดำเนินงาน โครงงานคุณธรรม ห้องเรียนสะอาดดีเพราะมีความรับผิดชอบได้ดังนี้ค่ะ 1. นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงงาน มีความรับผิดชอบ และมีวินัยในตนเองมากขึ้น 2. ผลการตรวจการเรียนร้อยละ 95 มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ
และโครงงานคุณธรรมเรื่อง ห้องเรียนสะอาดดี เพราะมีความรับผิดชอบ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 ปีการศึกษา 2567 ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ